คิดดูว่าเขาจะใจแตกสลายขนาดไหน ถ้าเรารอคอยคนรักกลับบ้าน เป็นทุกข์ไหมเวลารอคอยคนรักกลับบ้านเอาแค่ว่ารอภรรยารอสามีกลับบ้านนี้ก็รู้สึกว่ามันเกิดความรู้สึก เอ๊ะทำไมมันทุกข์แบบนี้ เหมือนกันครับ เราทุกคนเกิดมาน่าจะมีคู่ชีวิตติดตัวมาตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือลมหายใจถูกไหมฮะ ลมหายใจนี่เสมือนหนึ่งว่าเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหมลมหายใจนี่เสมือนหนึ่งว่าเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหม เนาะเราทุกคนเกิดมาพร้อมคู่ชีวิตก็คือลมหายใจ แต่เราถามตัวเองนิดนึงครับ เราอยู่กับเขานานแค่ไหน บ่อยไหมที่เราชอบหนีไปที่อื่น บ่อยไหมที่เราชอบหนีไปที่อื่น บ่อยมากถูกไหม เราชอบวิ่งไปคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปอยู่กับเรื่องอื่นทั้งที่เขาเนี่ยสำคัญไหม ถ้าขาดลมหายใจขาดคู่ชีวิตนี้ไปเป็นไงครับ ถ้าขาดลมหายใจขาดคู่ชีวิตนี้ไปเป็นไงครับ เอาแค่หนึ่งสองสาม ให้เต็มที่ไม่เกินสามนาที อะไรจะสำคัญกว่าลมหายใจถูกไหมอะไรจะสำคัญกว่าลมหายใจถูกไหม แต่พวกเรากลับลืมเขาอะ แล้วเราปล่อยให้ลมหายใจที่มาพร้อมชีวิตเราตั้งแต่แรกอะ รอคอยเรากลับบ้านนะครับรอคอยเรากลับบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นการรอคอยมันแสนสาหัสนะมันเจ็บปวดนะ ความการรอคอยคนรักก็เจ็บปวดอยู่แล้วถูกไหมแต่นี่ลมหายใจคิดดูว่าเขาสำคัญขนาดไหนกับเราอะ เรายังปล่อยทิ้งเขาไว้อะ ลืมเขาไปแล้วไม่เคยสนใจเขาเลยด้วยซ้ำบางทีคิดดูว่าผมสี่สิบกว่านะไม่อยากจะบอก ตัวเลขที่แท้จริง <laughs> เพิ่งจะมาเข้าใจ ว่าลมหายใจสำคัญกับเราขนาดไหนลืมเขามานานขนาดไหนแล้วรู้ไหมฮะ โอ้โหเรารู้สึกเหมือนว่า คิดดูว่าเขาจะใจแตกสลายขนาดไหน คิดดูว่าเขาจะใจแตกสลายขนาดไหน มามาร้องเพลงนี้ไปด้วยกันมา ใจแตกสลายนะครับเพลงนี้แต่งให้กับสาวคนหนึ่งแล้วสาวคนนั้นก็มาแถวๆนี้ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> โอ้วันนี้ดีใจมากที่น้องได้ได้เป็นสื่อหนึ่งในการสื่อสารความรู้สึกดีๆนะครับน้องคำแพงน้องแพงนะฮะ
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ เจอคนที่รักฉันจริง คนที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องรอและมีน้ำตาต้องเริ่มใหม่อีกกี่หน ต้องเจอคนใจร้ายซ้ำๆอีกนานสักเท่าไร ไม่อยากตั้งใจรักแล้วต้องเสียใจ ไม่อยากเริ่มรักใหม่ซ้ำๆมันเหนื่อยหัวใจ